ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พี่น้องครับวันนี้พาพี่น้อง ไปใช้ฮอร์โมนนะครับผมใช้เป็นรอบที่2แล้วตั้งแต่ผมผลิตมานะครับเป็นฮอร์โมนเร่งยอด นะครับเร่งยอดให้มะม่วงเร่งยอดให้ทุเรียน นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้อง ไปดูนะครับ ว่าใช้ลักษณะไหนนะครับ นี่แหละครับฮอร์โมน ผลิตแล้วผมเอามาไว้ในโอ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเอาไปใช้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องเป็นฮอร์โมนที่เราผลิตเองนะครับ ผมทำไว้ใช้ 3-4 เดือนแล้วนะครับยังไม่หมด ก็คิดว่าใช้ตลอดทั้งปีนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยไข่ ไก่2ฟอง แล้วก็ยาคูนนะครับหรือดัสมินนะครับแบบจืดนะครับ2ขวดเล็ก นะครับแล้วก็ M150 2ขวด นะครับ เรามาเทแล้วใส่ด้วยกันนะครับใส่ในจานแล้วก็เทใส่ขวด แล้วก็เขย่านะครับ แล้วก็อย่าลืมเติมน้ำยาเร่งรากนิดหนึ่งลงไปนะครับ เมื่อเติมน้ำยาเร่งรากลงไปนะครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำลักษณะนี้ แล้วก็เขย่านะครับเวลาเราใช้เสร็จเราก็เอาไปทิ้งไว้ในโอ่ง ในบันไดบ้านหรือในสวนก็ได้นะครับเพราะว่าในสวนเราจะไม่มีตู้เย็นไม่มีอะไรนะครับ ต้องเก็บไว้ในอุณหภูมิที่ค่อนข้างชื้นหน่อยหาว่าตากแดดปุ๊บขวดก็จะขยายตัว และอันนี้ก็จะกลายเป็นอินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เพราะฉะนั้นหาว่าเก็บอยากใช้ให้ได้นานที่สุดเก็บไว้ในร่ม นะครับ ทีนี้การใช้นะครับผมใช้ถังขนาด16ลิตรนะครับ ถังเล็ก นะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เทใส่สองฝาตัวนี้นะครับ ไม่ต้องใช้เยอะใช้เยอะตายอย่างเดียว นะครับ หลังจากนี้เราก็เทน้ำใส่นะครับ นี่ครับน้ำ พี่น้องดูได้นะครับ เมื่อฉีดไปแล้วใบ ที่ตาต้นที่ตายนะครับ1มะละกอ2ผัก กระสังนะครับผักกระสัง นอกนั้น สวยนะครับแตกยอดดีมากเลย เดี๋ยวพาพี่น้องเดินชมก่อนนะครับมันจะได้ไม่เกะกะกับถังนี้แหละครับเวลาผมใช้ นี่แหละครับพี่น้องอันนี้ดู ต้นไม้นะครับต้นไม้เขาจะเขียวเป็นพิเศษนะครับ เป็นมันเลย นี่แหละครับต้นที่ฉีดตายนะครับเป็นต้นไม้นี่ต้นนี้แหละครับไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ พอดีลูกชายเอามาปลูกไว้อันนี้เป็นกระสังนะครับกระสังนี่นะครับรอยเขาเน่าตาย แต่เขาตายใบข้างล่างนะครับไม่ใช่ใบข้างบนนะครับใบข้างล่าง เถาเขายังอยู่เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูมะละกอนะครับ นี่แหละครับพอดีในสวนก็รกๆหน่อยนะครับเป็นสวนใหม่ นี่แหละครับพี่น้องหลังจากใช้ฮอร์โมน ได้2 วันนะครับ ใบมะละกอเขาจะ เหลืองนะครับ นี่แหละครับก็พ้นจากการใช้ฮอร์โมนนะครับ นี่นะครับผมจาก ผลจากการใช้ฮอร์โมนแต่ก็ดีนะครับยอดเขาไม่ตายนะครับแปลกนะครับเขาจะมาตายใบข้างล่างแต่ยอดเขาแตกดีมากเลยนะครับแล้วก็ ดอกแล้วก็ให้ผลผลิตดีนะครับ พี่น้องก็ดูนะครับดู มะละกอเขามีลูกติดเกือบทุกก้านเลยนะครับ แล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งนะครับพี่น้องที่ตายนะครับนี่ต้นเผือก นี่แหละครับต้นเผือก นี่แหละครับพี่น้องดูใบเหลืองเพราะว่าผมฉีดได้2 อาทิตย์แล้วนะครับนี่ใบเหลืองลักษณะนี้ แต่เป็นใบข้างล่างนะครับเป็นใบข้างล่างส่วนยอดเขาจะแตก แล้วก็จะพุ่งออกมาเลยนะครับอันนี้เป็น เรื่องที่ผมพบพี่น้องดูนะครับเขาจะไม่เคยมีตัวนี้นะครับโผล่ออกมาพอดีฉีดแล้วตัวนี้ก็มีมานะครับพี่น้อง นอกนั้นได้ผลหมดนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเดินดู นี่แหละครับอันนี้ก็เป็นผัก นะครับ พี่น้องดูยอด สวยมาก แล้วก็ทุเรียนก็แตกยอดดีสวย ต้นไหนไม่เคยแตกยอดเขาก็แตก นี่แหละครับพี่น้องนี่ทุเรียน เห็นไหมครับ นี่โดยเฉพาะต้นนี้ทึ่งเลยนะครับเขาได้ฮอร์โมน ใบแก่เขาร่วงหล่นลงมานะครับแต่ใบใหม่ออกมานะครับอันนี้เป็นใบใหม่แต่ก่อนเป็นยอดเพราะว่าผมฉีดได้2 อาทิตย์แล้ว นี่แหละครับดู อันนี้ยอดใหม่ทั้งนั้นนะครับยอดใหม่ออกมานะครับ ก็เป็นผลผลิตจากฮอร์โมนนะครับพี่น้อง ก็ทุกต้นจะมีลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูมะเขือนะครับชัดเจนเลย นี่นะครับพอดีผมฉีดทุเรียน ฉีดทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นมะเขือที่เพาะรอบๆต้นทุเรียนนะครับ พี่น้องดูการแตกยอดนะครับ แล้วก็ดูใบมะเขือนะครับ ใบเขาใหญ่มาก ขยายใหญ่มาก แล้วก็ทางนี้ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ เนี่ย และทุเรียนนี้ก็ดูการแตกยอดนะครับ สวย นะครับ ผมก็เลยไม่กล้าใช้เยอะนะครับ ผมก็เลยใช้แค่2ฝางวดนี้นะครับ เพราะว่าเขาแรงจริงๆนะครับ อันนี้ดูพริกนะครับ พี่น้อง พริกเขียว นะครับ เขียวพิเศษเลยล่ะครับ เขียวแบบไม่เคยพบไม่เคยเห็นเลยนะครับ พี่น้อง แล้วก็นอกจากนี้พี่น้องมาดู ผักพวกนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นถั่ว ก็ จากไม่เคยมีดอกเขาก็มีดอกออกมานะครับ แล้วก็ดอกไม้พี่น้องดูสดชื่น ดอกก็ใหญ่นะครับ นี่นะครับ พี่น้องดูมะเขือนะครับนี่ดูมะเขือ ผมไม่เคยเอาอะไรใส่เลยนะครับ ปุ๋ยเคมีอะไรก็ไม่เคยใส่ แล้วก็ดูมะม่วง นะครับ มะม่วงนี่เขาจะมียอดใหม่ออกมาเกือบทุกยอดเลย นี่นะครับ พี่น้องดูนะครับ ยอดใหม่นะครับ อันนี้ก็ยอดใหม่ แล้วพี่น้องช่วยคอมเมนต์ออกความเห็นหน่อยนะครับ ว่ามันที่จริงผมใช้มา2 ปีแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอาไปลงข้าว ยังไม่ได้ฉีดข้าว แต่พาพี่น้องมาดูพืชผักสวนครัวก่อนนะครับ นี่นะครับดูได้ นี่นะครับ นี่นะครับดู เยอะ แต่ก็พี่น้องดูนะครับ นี่ดู นี่นะครับ ดูใบเขา นี่นะครับ เป็นผลงานฮอร์โมนทั้งนั้นนะครับ พี่น้อง เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องมาฉีดดูอีกหนึ่งรอบ คือผมจะฉีดประมาณ 15 วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับ 15 วันฉีดครั้งหนึ่ง แต่รอบนี้ผมลดปริมาณการผสมลง1 เท่านะครับ ลด1 เท่า เพราะว่า ผมกลัว ต้นไม้เขาตายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปฉีดด้วยกันนะครับ อันนี้ดูการแตกยอดนะครับ มะขามป้อมนะครับ นี่แหละครับพี่น้องดูการแตกยอดนะครับ เราฉีดที่ผ่านมานะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ คลิปนี้ก็การใช้ฮอร์โมนเพื่อเร่งให้ทุเรียนแตกยอดนะครับ และก็มะม่วงแตกยอดพืชผักต่างๆนี่แหละครับ ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ